ค่ะมาพบกันอีกแล้ววันนี้จะมาเก็บใบไม้ทอด เป็นใบ มันจะมีเดี๋ยววันนี้จะมีใบแปลกๆบ้างเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใบอะไรบ้างแต่อย่างแรกเลยคือใบที่เคยเอาทอดนี่เลย แต่วันนี้มีลูกเยอะมากเลยค่ะ มาดูสิมาดูใกล้ๆมีลูกเต็มเลย ลูกมีเยอะมากเลย นี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย มีคนติดใจใบอันนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอเก็บใบอันนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าเราจะไปเก็บใบอะไรกันอีก โอเคค่ะเราก็เด็ดได้กันแล้วประมาณนี้เนาะ เอาเท่านี้พอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอ่า ใบอื่นผสมด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นใบอะไรไปเลยค่ะนี่ก็จะเป็นใบที่สองที่เราจะมาอืมเด็ด เอาไปทำชุบแป้งทอดกันเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ อ่ะมันชื่อว่า ผักขมแต่เดี๋ยวเราเด็ดยอดมันไปดีกว่าเนาะ มันจะได้แตกใหม่ นี่มันเป็นหน้าตา หน้าตามันเป็นอย่างนี้ทุกคนเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเด็ดยอดมันไปแล้วเดี๋ยวไปเลือกใบกันทีหลัง เด็ดไปก่อน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวผักขมเดี๋ยวเราก็เอาไปแค่ประมาณนี้พอเนาะ นี่ค่ะเอาไปปะปะปนปนกัน อันนี้คือผักขมนะ ผักขมที่บ้านจะเรียกผักขมจีนแต่ตอนนี้คือมันเข้าหน้าแล้งแล้วอ่ะมันเริ่มมันเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว ถ้าหน้าฝนนี่คือตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยจะแบบอู้เยอะมาก โอเคผักอะไรกินได้อีกไปเดินดูกันเลยค่ะ คน เราเจอผักที่เราชอบกิน นี่ค่ะข้างในสวนป้าไปเอากันตำลึง แต่วันนี้เราจะ ไอ้นี่ไปเลยนะดึงดึงดึงไป อืม อืมมันมีอยู่สูงสูงอ่ะ เอาไม่ได้ โอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวตำลึงเดี๋ยวเราเอาไปประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวไปเลือกใบกันไปกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่หลังบ้านในสวนโอเค อาจจะมีเสียง เสียงเพื่อนบ้านรบกวนนิดหน่อยนะ เพราะว่าเรามารบกวนเขา โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บ ใบกระท่อมค่ะนี่ค่ะเป็นใบกระท่อม มารีบเก็บดีกว่า เพราะว่า เจ้าถิ่นเขา เป็นคนหัวรุนแรง เฮ้เดี๋ยวเรารีบรีบเก็บแล้วก็รีบไป งั้นเดี๋ยวขอตัวเก็บก่อนนะคะเพราะต้องรีบออกไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโดนจิก โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเก็บได้เท่าไหร่ โอเคค่ะจากที่ไปเก็บใบกระท่อมหลังบ้านมา เสี่ยงความเป็นความตายมาก ก็เราก็เก็บกันมาได้เท่านี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทอด เดี๋ยวเราจะเอาประมาณนี้เพราะว่าคนชอบกินเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะทอดให้ดู โอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอไปทำความสะอาด พวกใบไม้เหล่านี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึง การทอดแล้ว เดี๋ยวเรารอน้ำมันให้เดือดก่อน อันนี้ก็เป็นแป้งที่เราผสมไว้ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยว นี่ก็เป็นผักที่เราไปหามาแล้วก็ ล้างเรียบร้อยหมดแล้วโอเคค่ะ เดี๋ยว หาที่วางก่อน หาที่วางก่อน
สี สีอะไร
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยตอนนี้น้ำมันร้อนมากอ้าวอันนี้ตะหลิวจมลงไป โอเค เดี๋ยวเราจะทอดใบที่ว่าเอ่อ มันน้อยๆก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวค่อยไปจากใบที่มันเยอะๆนี่เลยเริ่มจากผักขมก่อนเลยนะทุกคนอืม สะบัดหน่อย จุ่มลงมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนเห็นไหม แล้วก็จะจุ่มจุ่มตามกันลงไปเลย ใบกำลังน่ากินมากเลยนะคะทุกคน แป้งเราก็จะไม่ทำเหลวมากนะคะคือแบบว่าไม่ให้แบบ เขาเรียกอะไรอะ กินแป้งกันเยอะ อืม เราก็จะทอดให้เหลืองนะคะ เดี๋ยวถ้าสีมันเหลืองแล้ว เข้ามาดูใกล้ๆได้ค่ะ อ่า อืม นี่ค่ะถ้ามันไม่ฉ่าอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เท่ากับว่าเออมันได้แล้วเดี๋ยวเราก็มาพักสะเด็ดน้ำมัน นี่ค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ อร่อยมากมายเดี๋ยวเราขอทอดใบเอ่อ อะไรนะใบผักขมให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูต่อไปว่าเราจะทอดใบอะไรต่อโอเคนะคะ มาค่ะทุกคนอันนี้ต่อไปเราก็จะทอด ใบตำลึง เดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลงานที่ เราทอดแล้ว หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย อันนี้ก็เราก็ต่อด้วยใบกับตำลึงเลยค่ะ โอ้ ก็จะมีปุ๊ปะปุ๊ปะนิดนึงระวัง นี่เลยค่ะ อืม ใบ ใบตำลึงปุ๊ปะปุ๊ปะมาก อืม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอทอดใบตำลึงต่อก่อนนะคะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทอดอ่า ใบหม่อนกันแล้วเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกทีนะคะตอนนี้ขอตัวไปทอดใบตำลึงให้เสร็จก่อนโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกัน ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ต่อด้วยใบหม่อนนะคะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดได้ทีละสามใบ นี่เลยค่ะเราก็ชุบแป้งเอาไว้เลยเนาะให้แป้งมันเกาะ อืม เดี๋ยวก่อน โอเคคนเดี๋ยวเราทอดใบหม่อนกันก่อนนะคะเอาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเราทอดเสร็จหมดทุกอย่างเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีตอนเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะคะเพราะเหลือกระท่อมเหลือใบกระท่อมสุดท้ายแล้วก็ใบหม่อนเสร็จก็เดี๋ยวจะต่อด้วยใบกระท่อมเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะทอดให้เสร็จให้หมดทีเดียวเลยนะแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งโอเคค่ะขอตัวไปทอดใบหม่อนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน นี่ค่ะทุกคนผลงานของการทอดใบไม้วันนี้เอาไปทำเป็นรายได้เสริมรายได้เสริมก็ได้ด้วยนะคะล็อกแรกล็อกแรกอะไร นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะอันนี้ก็จะเป็นใบหม่อนอันนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรนะกระท่อม อันนี้เป็นผักโขม อันนี้เป็นใบตำลึงและนี่ค่ะน้ำจิ้มรสเด็ดว้าว นี่เลยค่ะน้ำจิ้มน่ากินไหมคะทุกคนใส่ถั่วด้วย แซ่บและอร่อยมากขอบอกโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหาผู้ชิมกันผู้ชิมก็จะเป็นรายเก่าๆเพราะว่าคราวที่แล้วเขาเรียกร้องกันมาอีกว่าคราวที่แล้วเราทำน้อยคราวนี้ก็เยอะจุใจเลยค่ะทุกคนไปเลย มาแล้ว นี่เลยค่ะ มากินกัน
หันใบไม้กระท่อม
โอ้โหใบไม้
ใบไม้ทอดทุกคนอันนี้คือชมหน้าผู้ชิม ไม่ใช่ผู้ชมนะผู้ชิม
เมาอ่ะ
ไม่เมา ลองกิน
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้กระท่อม
อันนี้ผักขม
อ๋อมอง
อันนี้ตำลึง
นี่กระท่อมอ่ะ
อันนี้กระท่อม
ใครอยู่ร้านอ่ะ
อันนี้ใบใบหม่อน นี่เลยค่ะผู้ชิมตัวน้อยก็มีนะ
ฟินมากค่ะ
ไหนเดี๋ยวเรากัดกัดกัดเลย อือกรอบมา
อืมผมผม
ก
เอาดิ
เอาเลย เอาดิอันนั้นใบหม่อน
เออใบหมอนกิน
กรอบมากโอ้โหฟังเสียงนะคะทุกคนกรอบมากเลยค่ะโอ้โหเสียงอ่ะเดี๋ยวคนนี้หน่อย คนนี้ยังเต็มปาก
อย่าแอบ
คนนี้อ่ะ
อร่อย
อร่อยไหมคะโอ้โหเสียงแบบกรอบมากเลยค่ะทุกคน แล้วคนนี้ล่ะคะ
แค่พานล่ะเอาขึ้นมาหมดนี่
คนนี้ล่ะคะ คนนี้อร่อยด้วยไหมคะคนนี้กินใบตำลึงไหมคะ มีใบตำลึงให้น้องนะ
แบ่งไว้
เออกระท่อมอันนี้ตำลึงอ่ะ
แม่หม่อน
อ่ะตัวน้อยชิมหน่อย
ผลไม้ทำได้
โอ้ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ พูดสิ อร่อย อร่อยมาก
ไม่ไม่พกผง
ฮะไม่มีผงผงอะไรมาแชร์ นั่งตรงหลานเลยเนี่ย
ไม่มีใครอยู่ร้านเนี้ย
ฮะ อืม นี่ค่ะมา ไปตากล้องไปชิม
อิ่มน้ำอยู่ ไม่ไหว
แค่ฟ้าล่ะ
ฟัน
แต่ฟานยังทำอะไรอยู่ไม่รู้ เรียวๆเลยค่ะ บ้านๆอันนี้ก็เป็นหลังบ้าน
นี่อะไรเนี่ยมะ
สวนมะม่วง
นั้นใบตำลึง
อันนั้นเป็นต้นกระท่อม นี่เลยค่ะทุกคน โอ้ ว้าว โอเคขอตัวไปกินก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายส่งจูบด้วย <laughs> โอเค